ใครเก็บบักแตง
เก็บแตงค่ะ
<laughs> มามัมไหม
มามัมไหม
น้องข้าวมามัมไหม เนี่ยแตงเยอะแยะเลยเนี่ย
ข้าวเก็บยังไม่เป็นเลย
เดี๋ยวมันก็แก่แน่ เดี๋ยวแก่แล้วเนี่ย เก็บบ่ทันนะ
มันอ่อน ยังอ่อนอยู่
เออ ตอนนี้มันก็อ่อนนะ ทำลายมือไง ถ้าเก็บบ่ทันนะ
เก็บลูกแก่น่ะ
เก็บ เก็บทุกวันก่อน
นี่นะ เขากินประมาณนี้นะ เขาบ่เก็บ
เออ
แม่นบ่ ถ้าเก็บขายอะ
เขาบ่เก็บ
ถ้าเก็บขายน้อย น้อยกว่านี้บ่
เก็บทุกวัน
ซ้ำนี้ก็
เออ เขาบ่เก็บ
อันนี้ปลอดสารพิษนะคะ อันนี้สวน อันนี้ก็เริ่มแรก แซมเปิล แซมเปิล
แถวคุณก็ใหญ่
สวนตัวอย่าง อันนู้นเอาจริงนะคะ เห็นไหม แถวแถวนู่นน่ะ แถวแถวนู้นเอาจริงนะคะ อันนี้สวนทดลองทดสอบ นี่นะคะ เก็บกินปลอดสารพิษๆ
แตงสวย
แตงสวยๆ เลยค่ะ
สั่งจองได้ หวาน
ๆ กรอบๆ หวานๆ นะคะ ปลอดสารพิษ
สั่งจองได้
บักฟักน้อยก็มีนะคะ
แตงไทยก็มี
แตงไทยก็มี แตงโบก็มีค่ะ
แตงโบก็มี
ฟักแฟงแตงโม ชโยโฮฮิว
นี่เอาพุ่งหนึ่งกันนะ เคยว่าแล้วมันก็เลยขึ้นดีกว่ากัน
ไหน โอ้ นั่นติ
แต่หากมันบ่ขึ้นดี
เออ เอา อยากเบิ่ง อยากเบิ่งนะคะ อยากเบิ่ง
ข้าว ข้าวมากินแตง
แล้วก็มันบ่คือกัน
นี่มันแตง
น้อยอยู่ว่าเฮาเองนะ
เอาใส่ปุ๋ยนั่นอยู่
น้อยอยู่ กินบ่เบิดดอก เดี๋ยวมื้อหน้ามากินใหม่ กับลูกชิ้นเนาะ
แต่งเป็นด้วยนะ
เออ แต่งเป็นด้วยแล้วบ่กับลูกชิ้น เพราะว่าหน้าฮ้อน บ่ปิ้งจัก
ฮ้อนเลยคัน
นี่ก็แห้งๆ อยู่นี่
แค่พูดนี่ก็ได้อยู่
ค่ะ ลูกค้าเยอะแล้ว ขนาดว่าเอาตะกร้ามา ตะกร้ามา เอา ว่าเอามาอันใหญ่นะ
เก็บตามได้ไปแล้วเนี่ย ลูกสำนีนะ เข้าไปค่ายอะ
เดี๋ยวจะมาเป็นคนงานให้ยายยุ่น น้องข้าวจะไปเป็นคนงานให้ยายยุ่นนะคะ
ตอนนี้ก็เก็บขายได้หมดแล้วเนี่ย
ใช่
บอกว่าอีกไปจักมือเกาะ
10
อีกมา10 มือว่าซั่น
10 ก็มือก็บ่าวว่า10มือขนาดนี้ เก็บ
เก็บบอลลอนเนี่ย
เก็บหกมืออะนะ
เก็บทุกวันเหรอ
ทุกวันก็
อ้าว
ทุกวันมือนะ
หนูก็ยายยุ่นก็ไม่ได้ไปหาหนูดิ เก็บทุกวันอะ
คนเลี้ยง
ไม่มีคนเลี้ยงสิ
มันเป็น
มาสวนแตงกวาค่ะ วันนี้ แตงกวาปลอดสารพิษ สวัสดีค่ะ วันนี้มาสวนผักปลอดสารพิษนะคะ
โอ้
sample ปลอ
อ่านั่งขี้ดินนะ
โอ้โห ปลอดสารพิษจริง ๆ มันจำขี้ดินวะ
นั่งขี้ดินไหมขี้ดิน นั่งอยู่
อันนี้ได้เยอะหรือยัง ว้าว ได้เยอะแล้วนะคะ หวานๆกรอบๆใหม่
เจ้านักแก้ว
ๆ ยุงไหม
ข้าวปิดตะกล้องเหรอ
ข้าวไปตากล้องค่ะวันนี้
เอ
เออไปหาเพาะไม่เพาะขาย
อ ขายแล้ว จับ เขี่ยบักแตงละ จับเขี่ยบักแตง
<laughs> โอ้จับมือเอา
ยาก
ยองไว้ ไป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 ไม่ค่ะไปบ้าน อันนี้นะคะเล็กๆเล็ก
แตงโมไม่ได้ไปข้างมันคือว่า
ๆ มาดูแตงโมกันนะคะ
แตงอีว่านดีบ่
แตงโม แถวบ้านนี้ยังไม่เคยปลูกนะคะ แถวอีปุ่ม แถวตำบลอีปุ่ม
เลยไง ประตูว่าอุ้ยทำไมดำปึ๊ดเลยพอขาออมไป
โอ้ตีหุ้นลูกใหญ่บ่
พอขาออมไปหุ่นไปหุ่น
พร้อมกันบ่ปลูกพร้อมกันบ่
อะไรผู้กรอันนี้เด้ แต่น้ำบ่ฮอต
ส่วนนี้มีแตงกวา มีแตงไทย มีแตงโม มีฟัก เขาเรียกฟักยังอะฟักเขียวเหรอ
ของ
บักโตนะ ฟักทองก็มีนะคะ ลองทำการเกษตรปีแรกนะคะ
แต่มันลุบอยู่นะเว้ยลุบเลยนะ
ดูลูก
ตู้จะกิน
ดูแตงโมดูแตงโม
นะ
ลูกนี้ลูกใหญ่แล้วนะคะ
เดี๋ยวเลย
ใกล้แล้ว
เฝ้ากินเฮียเลย
ใกล้จะได้เก็บแล้ว
ข้าวจะกินไหม
แตงโม แตงโม
บ่อยู่แล้วบ่อยู่แล้ว
โอ้โอ้ พ่อล้างมือเลยยัง
เออยัง บ่มีน้ำมันพ่นน้ำอ่ะ
น้ำดิ
ไปไปไป
อืม
หนูร้อนแล้วค่ะ
เดี๋ยวรอพามันก็หนูนั่นเลยนะ
<coughs>
เราเด็กแล้วนะ
แตงโมครับ แตงโมลูกสวยๆ แตงโมลูกสวยสวยงามครับ
เอาไปให้ลูกกินให้อาสิ
แตงโม
เจียวสิ
ครับแตงโม
เอามาตำก็ได้
เออต่ำก็สีนั่น
ครับ
นั่งที่ดินนะ
มือเนี่ยยุ่นไปอันเฮ็ดนั่นละใช้ไปบ่นั้น เสร็จแล้วก็
แตงโมลูกสวยงาม
เอ้ยไปหายายยุ่น
เดี๋ยวเขาอีเซ็ตข้อง เซ็ตข้องออกมัน ออกได้เลยเขาบอกว่ามีเดือนปันนะเขาบอกไปเนี่ย
เขาไปไม่ลาดเลย ถ่ายคลิปอยู่
อันนี้แตงไทยครับ โอ้ อันนี้ลูกใหญ่ครับ แตงไทย แตงไทยลูกใหญ่ สวยงามครับ นี่ครับ เป็นลูกสวยงาม ครับ ปลูกหลายอย่างมากครับ ผสมผสาน ครับผม ครับ อันนี้แตงไทยครับ สีเขียว ครับ แตงไทยสีเขียวครับ ครับ บรรยากาศดีครับ ตอนเย็น บรรยากาศดี แตงสวยงาม กินอร่อยครับ ครับ อันนี้แตงกวาครับ ครับ แตงกวาสวยงาม ครับ ปลูกไว้เยอะมากครับ ผลผลิตน่าจะได้เยอะมากครับ แต่ละวัน ถ้าออกลูกมาแล้วนะครับ เก็บ น่าจะได้เยอะมาก ครับ บรรยากาศดีครับ สวยงาม
อันนี้เป็นดอกแล้วหายหรือยัง เป็นดอกสีขาวแล้วนะ
พักยัง กะหล่ำดอกดิ
ใช่กระหล่ำดอกไปแล้วเนี่ย
ครับ อันนี้มีทั้งกะหล่ำปลีกะหล่ำดอกครับ กะหล่ำปลีกะหล่ำดอก
โอ้กันปล่อยใช่ไหม บ่ได้ดีนี่
นะครับ กะหล่ำดอกครับ
เดี๋ยวกะหล่ำดอกครับ
ครับ
ครับ
เป็นผลผลิตแล้ว
ครับครับครับ ครับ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 
มันบ่ค่อยได้แหงมื้อนี้
ออกดอกแล้วครับกะหล่ำดอก อันนี้เป็นดอกเล็กๆอยู่ครับ
มันบ่ค่อยได้แหงมื้อนี้
อันนี้ดอกใหญ่แล้วครับ
อู้ได้กำไรขึ้นแล้วโลด อย่าเอาไปพูดแต่หุ่นเท่าใด
โอ้รุ่นไหนเฮ็ดฮะเฮ็ดมาจุดา
อะไรวะโอ้ยน้าบ่หอบ่ได้เหรอ
หัวเฮ็ดเลย เล็กอ่ะ
ถ้าวิทย์เอาแฮนั่นบ่
โอ้ยขนาดซุปใส่คือแรกบ่ได้อ่ะอ้าวบ่มีหัวติดเกลือมายิงอ่ะ
อยู่บ่ทุกปีเนี่ยเอานี่ไปไว้ลองบ้าน
ครับผม
บ่เอา
อันนี้
โอ้ยมาเย็นนะบ่
เอาว่า
แตงครับ
เอาว่าจะไปเกลือยิงกันตัวว่า
อันนี้
มันช่วยนึงก็ได้ไปกว้างแล้วก็มาย้ายมาช่วยนึงก็
ผลผลิตนะครับ
นี่นะ
ออกแล้วนะครับ
สามร่องนึงเลยเจเดี๋ยวนึงพอสามร่องแม่
โอ้ห้ามันนั้น
ตัวก็เป็นตัวไอ้นึงตัวเดียวยิงอย่างเงี้ย
อีหัวอยู่
หาห้ามมุนอย่างนี้แต่ห้ามมุนให้บ่ไปตา
เออห้ามบ่ได้บ่ได้
ให้เบิดแข็งอยู่ ยิงก็ได้อันนึงก็กว้างอยู่เว้ย
โอ้บ่ได้
ทุกเสือได้สามได้แก่ข้างหางกันซื่อๆเลย ประโยชน์อย่าง
โอ้เรียกแต่งอ่ะนี่กตากตา
เอาไปยังเหอะ อยู่บ้านตู้เย็นก็มี ปีหน้าเฮล่าเขาเราหมายว่าผู้เข็ดแขตรูปวะ
โอ้โห
มันเป็นกินมาบ้านเฮาอ่ะ เฮ็ดพยักเฮ็ดรูปวะ
เป็ดแล้วดิ
นะวิปลุกไว้นะลองเบิ่ง
เฮ็ดคือพวานนี่ซิไป
เล่น
ค้างมานะ
ปลุกไว้อยู่นะ
อันหยัง
เห็นจะรู้ว่า
ตัวยางมาแค่ตะลุกก็มี
เอาเฮ็ดคือพวานซิงั้นเฮ็ดงานก่อน เอาเสียฟาง มัด ห้อยขึ้น เดี๋ยวตุ้งเต็งคือพวานซิไปเฮ็ดหาวเส้นเดียวซิไป
เดี๋ยวเอาในมาลองปลูกเบิ่งอยู่ มีอยู่ก็ แต่ปลูกหลุดหมูนิดนึง
โอ้ปลูกไปแม่ปลูกแม่
ปลูกแล้วมีแล้วขึ้นแล้วนั่น
แตงกวาแตงโมก็หอมดีไหมซ้ำ
อืม
ราคาดีซ้ำ
ข้าง มันของกัน
ย้อนไม่ปีควาย ใส่ซื้องานเก็บงานนี้แล้ว ได้ เดี๋ยวต้องเลย
ปุ้ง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 
เดี๋ยวเขานี่เขาไปข้างนะ เข้ามาไป
อันนี้ชมบรรยากาศมุมสูงนะครับ
บาน
ถ่ายอยู่ข้างบนนะครับลงไป
กาดีละ ก็กาเออก็ อ้าวดูวิวอยู่บ้านอยู่แล้วงามอ่ะ
ต่างซื้อมาแต่นั้นใช่แค่ อันบทุกยามันอ่อนเขาก็ปิดมาค่ายนะ
แล้วมันเขาขาย
เดี๋ยว
จะขายดีเป็นเส้นเนาะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ
เนี่ยเป็น
กด
หุ้มมันเจ็ม
ตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
มันบ่ มันฮ้อนสิแล้วมันบ่เจ็บ